ไอ้มาถ่าย YouTube อีกแล้วสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีตอนเช้า
สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าสบายดี ยามเช้า สบายดียามเช้าเนาะตอนนี้อยู่หลวงพะบาง
กำลังจะใส่บาตร
เตรียมใส่บาตร
เกียมใส่บาตรยามเช้าๆสบายดีหลวงพะบาง
กดเกิบแน่กดเกิบ
สบายดีพี่น้องผู้อยู่ ต่างประเทศเด้อสวัสดีพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทย ตอนนี้พระกำลัง เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
กำลังเดินมา
สาวแพงเจ้า สาวแพงของข่อยให้อยู่ข่อยอยู่สุดตี
ให้เราขึ้นไปเลย เอาเขียมเขียมเขียมขึ้นมาเนาะ
สาวแพงข่อยขอเก็บภาพข่อยสิใส่
เอาไหมเอาไหมจับกัน
ล่าสุด
เอา
ข่อยอยากข่อยข่อยสะออนข่อยอยากเบิ่ง จ้า
เออก็ดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วป้าเม้าสิไปใส่ก็เด้อ
สามอัน
แล้วเยียบห้อยไว้ไว้พี่นะ
ไปแล้วประหยัดน้ำเอาเด้อประหยัดเอาประหยัด
อย่าใส่เงาไม้รถ
ประหยัดน้ำ
อย่าใส่เงาไม้
เปิดฟ้าแล้วก็น้ำเยอะยาลงแล้วก็อธิษฐานอธิษฐานภาวนาอธิษฐานเอา
น้ำ นึกว่าเอาไว้ใส่
บ่น้ำหยาด
เอ้ยเอาใส่ไปแล้ว
สาวแพง
อย่าน้ำห้องประเมาก็ได้
เออยัดใส่ก็ได้
เยียบห้อยประมาณสามสิบองค์
ภาวนาอธิษฐานเอา แม่นแหละ
ป้าเม้าก็พาอยากใส่ <laughs> ก็อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อสบายดีอยู่หลวงพะบาง ทำบาตรยามเช้าเนาะใส่บาตร ใส่บาตรทำบุญตอนเช้าๆอากาศดีๆ อันนี้เป็นทางข้างทิศทางใดทิศทางใดอันหน้าเฮาอยู่นี่
อ่า เบิ่งทิศเหนือทิศเหนือของพระราชวัง
ทิศเหนือบ่ โอ้ทิศเหนือของพระราชวังที่ป้าเม้าใส่บาตรนี่
เจ้า
ทิศเหนือ พระราชวังเก่า
นั่นแหละ พุทธด้านนั้นพุ่น
ผู้ทั้งหน้าทั้งพุ่นเนาะ
เข้าเข้าเข้าตรงนี้เจ็ดโมงครึ่งก็เข้าละ
เจ็ดโมงครึ่งเพิ่นสิเปิดให้เข้าชม
เออเอาแล้วแล้วบนนี้คนนี้มาเก็บ ลุงคน
เป็นพระราชวังเก่า
อาคนนี้มาเก็บ เอาใจไปใดพ้นเจอใจเจ้าของเงินพ้น เออขลับแห้งแห้งหลับขึ้นใด
อันนี้ถามอัน
มันมันทางบ่มีนะมันได้ได้ปีนปีนทางดินแดงนะปีนเข้าขึ้น
ถามผู้เพิ่นอยู่พื้นที่นี่ประจำ โอ้ยตื่นเต้นพี่น้อง
ขึ้นเข้าวะประมาณสองชั่วโมงวะ อืมอืม
หลวงพะบางติดกับจังหวัดน่านเลี้ยวไปก็เห็น
อืมอันนั้นก็หลวงพระบางฝั่งลาว
เลี้ยว หลวงพะบางเป็น
แต่ว่าแม่น้ำโขงบ่ได้ใหญ่ที่มานี่นะ
ใหญ่ก็ใหญ่คือกันลงไปยังยังไปเบิ่งแม่
ใหญ่บ่แนม
ใหญ่หักบ่ใหญ่แห้งเลี้ยวเห็นไกลๆเนาะ
ใหญ่ เออเออ
เดี๋ยวสิไปเบิ่ง
ถ้าข้ามไปอันเมืองจอมเพชรนะ อันติดกับชายแดนไทยเลยบ่บ่มีแม่น้ำกั้นเลยเนาะ
บ่มีแล้ว
อยากจะประซักเลย
โอ้
แม่นแม่น
แบบจะประซักเลย
แบบยำปลาสัก
เออแต่ว่าเขาข้ามไปฝั่งนี้แล้วก็ขี่เราเข้าไปฮอดจังหวัดน่านเลย
โอ้ขี่รถไปหอดจังหวัดน่ะ
ขี่รถเข้าไปเลยมีแต่เฮาต่ำจำพาสปอร์ตผ่านแดนเขา
เออ แม่นแม่นแม่น้
โอ
สามชั่วโมงบ่
โดยโดยโดย
เจ้าประมาณบ่มอน เออประมาณสามชั่วโมงนี่แหละ
สามชั่วโมงฮอดจังหวัดน่าน
เจ้าเจ้า ฮอดห้วยด่านด่านนั้นด่านห้วยกุน
ป้าแสดงว่ากว้างไอ้ลิจนนั่งรถสามชั่วโมงจังฮอดนั่น
เราจำสแตมอยู่ด่านห้วยกุนนั่น อืม
อืม
กว้างแน่
แล้ว
แต่เฮานั่งมาตั้งแต่เวียงจันทน์ฮอดหลวงพระบางยังสองชั่วโมงหนึ่ง
อ้าวมันรถไฟความไวถ่านะแปด
เออ รถไฟเนี่ยเอออันนี้อันนี้มันรถตู้
เออ โอ
รถตู้เราย่างก็จะไปมันบ่มีรถไฟ
้ โดยโดย ขอบใจเด้อหูจักและสงสงสัยมาตั้งดนหวยหลวงพระบางติดกับจังหวัดหยังอยู่
เฮาน่ะป้าเมาเฮาว่าต้องติดกับไทยป้าเมาเพราะว่าบ่บ่ติด
บ่ติดอยู่คือว่าอันบ่แม่น บ่แม่นทั้งเชียงใหม่หรืออีหยังนี่บ่ว่าสงสัย
ผงซาลี่บ่จังหมดนี่ ผงซาลี่ติดกับเวียด
ป้าเมาสิพาย่างไปเบิ่งอัน น้ำคลองก็เด้อพี่น้อง สนใจแฮง นี่แนมเห็นนี่พระธาตุจอมเพชร
เอาไหมเอาไหมฟังเนาะ พอเขาออกแล้ว
เดี๋ยวสิพาย่างย่างชมยามเช้าเนาะชมวิวยามเช้า ป้าเมาจะพาย่างชมวิวตอนเช้า ทิศเหนือทิศเหนือพี่น้อง ข้างพระราชวัง ฮะ มันตื่นเต้นแห้งว่าน้ำคลองใกล้ๆนี่นะสิย่างไป อะไรเหรอสาวแพง เอื้อยข่อยไปนี่ข้าวเดียว อ้ายกับเอื้อยชื่อปะเต
บ่เอาเพชรหั่นน่ะ เสียงเอื้อย
เสียงเอื้อยเปลี่ยนเลย
เผ็ดอีกขึ้นกว่าหนึ่ง บ่เอาเพชรให้เด็ก
ตาแพง ตาแพงเอาหยัง
ถ้าเอื้อยสั่งให้แล้วคอยคอยนะ คอยนะขอบคุณเอื้อยแล้วเอื้อยชื่อให้อยาก คอยถามเศร้าพันของบ่กล้ากินเลย
<laughs>
Come mai loro nel pane
อยู่ อยู่
ห่วยคันแม่นเป็นข่าวนะเศร้าพันก็สิซื้อมันกินแล้วมันแล้วเลย
อืม
Loro c'è il pane così bello come Thailandia.
เอื้อยเอื้อยข่อยไปเบิ่งน้ำคลองก็เด้อข่อยสนใจแฮง
เออไปไหมจ้างไปมึงไหม
ข่อยตื่นเต้นว่าหลวงพระบางคือคือติดแม่น้ำคลองจังซี่
โอ้ ข้ามข้ามไปบนนั้นกันพังไทยหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
ไปไปไปข้ามไปมันเบิ่งเหือบักบางใหญ่ข้ามมันน่ะ
โดยโดย สิพาพี่น้องชมวิวเนาะยามมื้อเช้าอากาศดีดี ใส่บาตรและพระก็ประมาณสามสิบองค์เพิ่นว่า แต่ลืมนับพี่น้อง ลืมนับที่ย่างสลายสลายมาอุ้ย อ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนเนาะเป็นเมืองหลวงของ ของประเทศลาวสมัยก่อน เมืองเก่าพี่น้องเมืองเก่า หลวงพะบางเมืองเก่า คล้ายๆคืออยุธยาเนาะ บ้านเฮือนกามีแต่เฮือนไม้ป้าเม้านะสะอ้อนสะอ้อน มาเห็นแล้วประทับใจ เบิ่งประตูบ้านนี่ก็สิเป็นไม้ กำแพงค่ะ นี่เนาะบ้านเฮือนนี่ก็สมัยเก่า ยังเป็นฟ้าเห็ดเป็นฟ้าไม่เหี่ยงามงาม เป็นฟ้าไม่เหี่ย แต่ว่าตกแต่งงาม สะอาดสะอาดงามเนาะ สมชาวต่างชาติอยากมาเที่ยวอีหลีแหละเนาะ ป้าเม้ามาเห็นยังประทับใจเลย นี่ป้าเม้าสนใจแฮง มาเที่ยวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม สดชื่น โอ้ นี่เป็นเส้นทาง น่าจะเป็นอัน หอยคันหวานนะ สายคลองนี่คงสิเป็น ทิศตะเวน ตกเฉียงเหนือตีเนาะ อ้าว พี่น้อง นี่เห็นแม่น้ำคลองแล้ว แม่น้ำคลองนี่บ่ได้กว้างแห้ง ขวามไปหันแต่ก็สิเป็นเมืองจอมเพชรเป็นเป็นฝั่งฝั่งลาวคือเก่าเนาะขวามไปหัน ป้าเม้าคิดคิดว่าขวามไปเลยสิเป็นฝั่งไทยบ่แม่นพี่น้อง เป็นคืนแขวงจำปาสักอะไรเนาะเมืองจอมเพชรที่อยู่ฝั่งนั้น สิขี่บักไป ผุดมีบักใหญ่ๆ นี่ก็สิเป็นทางลงโอ้ ทางลงก็ลงง่ายสะดวกสบาย บันได ป้า ว้าวว้าว ป้าเม้าขอเวลามาแป๊บหนึ่งมาบอกเอื้อยเนาะป้าผัดขึ้นและเพิ่นสีเศร้า อยากพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม อันบันไดนี่ก็จะเป็นหิน เป็นหิน หินสมัยใดรู้บ่ฮู้ พาเที่ยวยามเช้าๆเนาะตื่นมายัง ยังสุรุ่ยสลายอยู่น้ำหมอกยัง เป็นควันอยู่ว้าว <laughs> ตื่นเต้น <laughs> นี่ จะว่าภาพสั่นเนาะ โอ้ นี่ก็จะเป็นบัก บักที่ขวามขวามไปฝั่งนั่น อืม สวยงามพี่น้องสวยงาม อันนี้จะเป็นบักเนาะเวลาขามกะสิ บักขามไปฝั่งนั่น เพื่อบัก ป้าเมาฮะก็เคยเห็นได้ยินแต่สื่อ โอ้ใส่บักขามขามไปฝั่งนั่น เมืองจอมเพชร ถามมาเยี่ยมหอยบ่จัก <laughs> สิพาเลาะชมได้เนาะ หลวงพระบาง ดีใจหลายเนาะที่ได้มาเห็นหลวงพระบาง มาเห็นตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก็สิพาเลาะชมตามแม่น้ำคลอง แม่น้ำคลองนี่สิมีบัก ใส่ ในการเดินทางข้ามไปฝั่งนั้น พอบรรทุกทั้งรถทั้งหยังเด้อ เดินมาก็สิมีคนอนามัย ทำความสะอาดตามเส้นทาง โอ้ มีร้านอาหารอีกได้พี่น้อง มีร้านอาหารตามเฮือบัก มีบันไดย่างลงไปอีกเนาะสะดวกสบาย แต่ป้าเมาบ่ลงดอกป้าเมาลงมาขั้นหนึ่ง ลงมาหอดชั้นที่ ครึ่งกลางเนาะแล้วก็มีลงลงไปอีกขั้นสุด เวลาโหลดก็สิแล่นลงมานี่ แล่นลงมาแล้วก็ เอาขึ้นแล่นเข้าบักเนาะแล่นเข้าบักแล้วก็ขวามฝั่งนั่น เวลาสิขวามไปฝั่งนั่นมันเป็นฝั่งลาวพี่น้องทางนั้นก็เป็นฝั่งลาว โอ้ เมืองจอมเพชรผุบ ฝั่งลาวจนสุดผุบเพิ่นว่า แต่ติดชายแดนน่ะสิเป็นหนัง ขี่รถไปเลยเนาะคือคือกันกับจำปาสักนั่นแหละ จิบ อากาศดีหลาย ขอขอบคุณขอบคุณนำ เอฟ ซี ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าเด้อผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่า พี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยพิเศษพิเศษเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเว้าแซวซื่อๆพิเศษทุกคนนั่นแหละเนาะพิเศษทุกท่าน ที่เป็น เอฟ ซี ป้าเม้าเขาเบิ่งเขาส้ม ก็ยินดีต้อนรับผู้เขามาเบิ่งใหม่หรือว่าผู้เก่าเนาะที่ติดตามตลอดมาบ่เคย บ่เคยปะว่าซั่นซะ บ่เคยปะเคยถิ่มเนาะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ทุกคน บักนี่ก็จะอยู่สุดเลยเนาะสุด สุดแถวฝั่งนี่สิมีบักอยู่ฝั่งนั่นก็มี เต็มไปเบิดเนาะ บรรเลงเพลงขึ้นละ โอ้ยไปตาม่วนคักเนาะ มีห้านอาหารมีอีสังโอ้ โหน นานปีที่น้องจากไป ดวงใจอ้ายสุดกระสง เอกลักษณ์ก็สิเป็นสร้างสามหัว มาหอดนี่เนาะ อันนี้ อันนี้เป็น เบิ่งป้าเม้าเบิ่งก็เด้อว่าคือห้องหยัง โครงการห่วม ห่วมมือ แขวงหลวงพะบางสปปลาวแคว้นกลางฝรั่ง โอ้ แคววัน แคววันกลางฝรั่ง โอ้ยป้าเม้าก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ยแปลบ่เป็น ว่าแคววันกลางมันคืออีสัง ป้าเม้าสิสิกลับเมื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อพาส้มสำนีก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าเม้าหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปอีกเนาะ อันนี้ก็เป็นทิศทางติดแม่น้ำคองประตูทางทิศติด แม่น้ำคองเนาะ บ่อ หอ หอผลิ หอผลิตภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพาชมสำนีก่อนพอกันคลิปหน้าว่าจะมีหยังให้เบิ่งให้ชมอีกเนาะชมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ